น้ำตาขาเบ้า ซิตี้ไม่รักเราแล้วไปเถิดเป๊ปหมดรักแล้วปล่อยซิตี้ไป ใจเป๊ปมันบาปถึงฉันก้มกราบเป๊ปก็ไม่ไปพอกันทีกับเป๊ปจันไรไปไหนก็ไปไกลๆฉันเลย อย่าเพิ่งว่ากันนะครับใครที่เป็นแฟนแมนซิตี้เนี่ยผลงานมันไม่ได้จริงๆทุกคนโอ้ยห่วยยังไงห่วยอย่างนั้น3ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับตัวแรกก็บรรลัยไปเลยนะครับอย่างแมนซิตี้แต่2ตัวที่เหลือนะครับอย่างนี้นิวคาสเซิลใส่กิ้งจนเห็นตัวปลานะครับและก็ตัวที่3อย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็มาช่วยกู้หน้าไว้ได้นะครับทุกคนใครที่ตามผลงานหน้าช่องเนี่ยก็ยินดีด้วยละกันนะครับบวกลบคูณหารแล้วก็ยังอยู่ในทิศทางที่บวกนะครับและ FC ท่านไหนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยมาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าผลงานในครอบครัวเนี่ยมันฟินมันสดชื่นอย่างที่พูดหรือเปล่านะครับ FC ท่านไหนที่ยังลังเลและยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับเพิ่มเพื่อนมาในบ้านเขียวกันก่อนก็ได้มาดูผลงานของผมก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจที่สำคัญเลยนะครับเข้ามาในครอบครัวของผมเนี่ยฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสกันดูแล้วจะรู้ว่าความฟินมันเป็นยังไง บอลน่าเชียร์ในวันนี้ก็จะหยิบยกพรีเมียร์ลีกมาฝากทุกคนนะครับคู่แรกเป็นการพบกันระหว่างเอเวอร์ตันพบกับเชลซีคู่นี้ฟอร์มทางฝั่งของเชลซีดีกว่านะครับถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันในนัดที่แล้วจะยันเสมอทีมใหญ่ๆอย่างอาร์เซนอลมาได้0-0แต่ในเรื่องของแรงจูงใจอาร์เซนอลกับเชลซีมันต่างกันนะครับวันนี้เชลซีเนี่ยต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากนะครับเพื่อขึ้นเป็นอันดับ1ของตารางนะครับและในเรื่องของระบบทีมขุมกำลังนักเตะแรงจูงใจทางฝั่งของเชลซีเนี่ยดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับเงื่อนไขเปิดมาแบบไหนนะครับอย่าไปขัดอย่าไปสวนมันเลยเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่เชลซีทุกระบบได้เลยนะครับ และสำหรับคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนยูพบกับบอร์นมัธคู่นี้ฟอร์มพอๆกันเลยนะครับแต่มุมที่น่าสนใจเนี่ยอยากให้ไปมองทางฝั่งของแมนยูจะดีกว่านะครับเจอทีมเกรดเดียวกันเนี่ยแมนยูพลาดที่จะเก็บ3แต้มเนี่ยยากมากๆเลยนะครับและวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะครับเกมในบ้าน5นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสะดุดแพ้แค่นัดเดียวทุกคนวันนี้นะครับน่าจะไล่บี้ไล่บทและเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองไปได้อย่างไม่ยากเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่แมนยูได้เลยนะครับและสำหรับคู่ที่3นะครับยกให้เป็นบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกเลยเป็นการพบกันระหว่างสเปอร์พบกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ก็ฟอร์มทางฝั่งของลิเวอร์พูลดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่อยากให้ไปมองในมุมมองของสเปอร์บ้างนะครับสเปอร์นี่เจอทีมใหญ่ๆเนี่ยพวกเขาไม่เคยอ่อนข้อให้เลยสักครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเจอแมนซีนะครับแมนยูเนี่ยก็เก็บชัยมาได้ตลอดนะครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองแรงจูงใจของพวกเขาก็มีเช่นเดียวกันนะครับต้องการ3แต้มเพื่อทิ้งห่าง อันดับ 2 ของตารางอย่างเชลซีนะครับและดูจากสถิติ head to head ที่คู่นี้เจอกัน 4 ครั้งหลังสุดนะครับผลิตสกอร์ใส่กันเนี่ยแบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับบอลคู่นี้มันสามารถออกได้ทั้ง 3 มุมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของสเปอร์ชนะ หรือว่าเสมอ หรือว่าทางฝั่งของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลชนะนะครับหน้าบอลวันนี้เลยไม่เลือกเชียร์ไปเชียร์ในเรื่องของบนเต็มเวลาดีกว่านะครับมาลุ้นให้ทั้ง 2 ทีมผลิตสกอร์ใส่กันให้ได้เยอะๆนะครับทุกคนมองบนเต็มเวลาได้เลยนะครับคู่นี้และสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขนะครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ